สวัสดีครับพี่ก้อมนะครับ ตอนนี้เราอยู่เกม Arknights นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับด่าน อี เอ็กซ์ ห้า แบบ Challenge Mode นะครับ แบบยากนะครับ คือถ้าเล่นแบบวิธีนี้ผ่านนะ ก็ไปเล่นแบบธรรมดาผ่านได้เช่นกันนะครับ เพราะว่ามันมีเงื่อนไขที่แตกต่างก็คือแบบ Hard เนี่ย ค่า ดี พี มันจะขึ้นช้ากว่าปกติไปถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ศัตรูที่ทำให้เราหงุดหงิดใจวันนี้นะครับ แมงมุมระเบิด อันนี้คือเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์สองก็เป็นพวกใบเล่หมวกแดงที่ถือดาบม่วงนะครับ ตัวนี้ใช่มันลดจำนวนบล็อกได้แล้วมันก็โจมตีหนักด้วยนะครับ พวกนี้จะเดินลงเลนล่างนะครับ แล้วก็จะมีพวกนักเวทเดินกันมาเป็นขบวนเลยนะ อันนี้ก็จะขึ้นเลนบนนะครับ เช่นเดิมนะ พวกสีดำกันเวทนะครับ แล้วก็พวกสีขาวเนี่ยพลังป้องกันเยอะแต่แพ้เวทนะครับ ก็มาดูทีมที่พี่ใช้เลยนะครับ วันนี้พี่ใช้ หก ดาวก็คือ SARIA หนึ่งตัวนะครับ จะยืมเพื่อนก็ได้นะครับ หรือว่าอันนี้คือถ้ามีนะ ก็ตำแหน่งอื่นเราสามารถยืมเพื่อนมาได้นะ ด่านนี้ ดี พี มันขึ้นช้าใช่ไหมฮะ ดังนั้น vanguard ด่านนี้สำคัญมากนะ พี่ใช้ถึง สาม ตัวเลยนะครับ ตัวที่แบบสำคัญสำคัญเลยนะ ขอ สอง ตัวแบบ status ดีๆหน่อยนะครับ ก็มีเคอเรียกับซีมานะครับ แล้วก็ vanguard ตัวสำรองเนี่ยขอให้ทนแรงระเบิดได้สักหนึ่งรอบนะครับ พวกนี้ skill level เจ็ดทั้งหมดนะครับเน้นฟื้นค่า ดี พี ให้ไวนะครับ ถ้าน้องมี skill ที่เพิ่มค่า ดี พี ได้ไวกว่าเนี่ย ก็จะทำให้ผ่านด่านนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ มาดูส่วนของพวกตัว damage บ้างนะ กองด้านบนเนี่ยจะแพ้เวทพี่เหมือนเดิมนะ พี่ใช้ชิรายุกิ แล้วก็ครั้งนี้พี่ใช้กีตาโน่ด้วยนะครับ ถ้า สอง ตัวเนี่ย damage มันพอนะครับ คือถ้ามีตัวละครที่ดีกว่านี้อย่างเอลฟี่ อีฟีด สกายไฟ บูไพซันก็ได้นะครับ มี damage เป็นเวทนะ เวทเดี่ยวอย่างอามิยะก็ได้นะครับ ตำแหน่งนี้เนี่ยจริงๆหาตัวมาทดแทนได้หลายแบบมากนะครับ Defender พี่ใช้ สอง ตัวนะครับ คือ หนึ่ง ก็คือ SARIA ละนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งพี่ใช้คูล่านะครับ Healer พี่ใช้ สอง ตัวนะ heal หมู่พี่ใช้ Performer นะครับ ถ้ามีทิวล็อบซิสจะดีมากนะ จะง่ายกว่าเดิมอีกนะครับ แล้วก็ heal เดี่ยวพี่ใช้น้องเมอร์นะครับ แล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ skill passive ของน้องด้วยที่เวลาลงแล้วจะต้อง heal เพื่อนทั้งจอนะครับ แล้วก็สูตรนี้นะ ตัวที่จำเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือน้องชอนะครับ ขอ skill ที่สองเลเวลเจ็ดนะครับ การ์ดหนึ่งตัวนะครับ เมลันท่าอันนี้เป็นตัว damage เอาไว้จัดการพวกตัวอ้วนดำๆนะครับ เช่นเคยนะ Specialist กาเวลนะครับ อันนี้เอามาเติมจังหวะขอ skill ที่สองนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ สตาร์ทมาเนี่ยลงเคอเรียตรงตำแหน่งนี้นะครับ ซ้ายสุดนี่แล้วก็ตามด้วยซีมานะครับ เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากนะ ที่ สอง ตัวนี้สามารถ gen ค่า ดี พี เลี้ยงทีมจนทันนะครับ โดยที่ไม่ต้องมีฮิวอ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับ แล้วก็เอา Vanguard ตัวที่สามนะครับ เอามาลงตำแหน่งนี้ตีแมงมุมหนึ่งตัวนะครับ ตำแหน่งนี้ถ้ามีเมอร์ทัล skill ที่สองนะครับ เอามา heal ตัวเองได้จะดีมากเลยนะ แต่ถ้าเป็นตัวอื่นนะครับ ถ้าสามารถทนแรงระเบิดได้สองทีเนี่ย ตำแหน่ง heal เดี่ยวของน้องก็จะเล่นได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ จังหวะนี้พี่ลงกาเวลนะครับ ไปจัดการแมงมุมด้านล่างนะครับ ถ้าเลเวลสามสิบเนี่ย แล้วก็เอา skill ที่สองมาเนี่ย มันจะพอดีจัดการแมงมุมได้สองตัวนะครับ คือมันจะสามารถทนแรงระเบิดจากการปะทุได้อีกหนึ่งรอบนะครับ เป็นการแบ่งเบาเลนล่างนะ ถ้าเลนล่างของน้องแข็งไม่จำเป็นต้องทำแบบพี่ก็ได้นะครับ เมื่อค่า ดี พี พอนะ ลงคุณพ่อ SARIA ตำแหน่งนี้นะครับ เอา skill ที่สองมานะ คือถ้ามี SARIA ตำแหน่งนี้นะครับ จะช่วยอะไรได้เยอะแยะมากนะครับ ลง Defender คูล่าที่ตำแหน่งด้านล่างนะครับ ตามด้วยน้องเมอร์นะ พอลงน้องเมอร์เสร็จปุ๊บเนี่ยน้องสังเกตนะว่าแฟรงจะได้ เอช พี เพิ่มด้วย แล้วก็เดี๋ยวแมงมุมจะไปพอดีเลย แล้วก็จะทนแรงระเบิดได้หนึ่งรอบนะครับ ตามด้วยน้องชอนะครับ skill ที่สองนะ อย่าลืมนะครับ ขอสักเลเวลเจ็ดนะ เลเวลอื่นน่าจะได้อยู่นะ ชิรายุกินะครับ ลงตำแหน่งด้านบนนะ กะจังหวะดีๆนะครับ เอาแบบลงหลังที่ภูเขาไฟระเบิดแล้วนะครับ ถ้าลงก่อนเนี่ยกลัวว่าอนาคตจะไม่รอดนะครับ จะหิวไม่ทัน ถ้าลงได้ตามนี้นะครับ ก็เก็บงาน Vanguard ด้านข้างได้เลย ตอนนี้จะทนไม่ไหวแล้วนะครับ ที่เลนด้านล่างเนี่ยดูดีๆนะครับ มันจะมีตัวดาบม่วงมาสองตัวเนี่ย ถ้าตัวดาบม่วงตัวที่สองเหยียบเส้นปุ๊บ กด skill ของน้องชอได้เลยนะครับ ก็จะส่งพวกมันไปลงหลุมนะ <laughs> เมื่อ ดี พี พอนะครับ แปะเมลันท่าลงไปเป็น damage หลักให้กับเลนล่างนะครับ ช่วงนี้ด้านบนก็จะถือว่ามอนเยอะนะครับ ให้ลงกราเวลนะครับ เอาไปเติมเกมนิดนึงนะครับ ตอนนี้คือรอ skill ของชิรายุยนะครับ ถ้า skill ได้แล้วก็กดเลยนะครับ ลงฮิวหมู่ตำแหน่งนี้นะครับ ด้านล่างช่วงนี้นะครับ ไบเล่หมวกแดงสามตัวนะ เหมือนเดิมนะครับ กด skill ตอนที่ตัวที่สามเหยียบเส้นนะครับ และเมื่อค่า ดี พี พอที่จะลงกิตาโน่นะครับ เราก็เอาน้องแฟงออกได้เลย ถือว่าเสร็จ job ของพวก Vanguard นะครับ แล้วก็ลงกิตาโน่ลงไปตำแหน่งนี้นะครับ จังหวะนี้ด้านล่างก็จะมีดาบม่วงมาอีกสองตัวนะครับ ทำเหมือนเดิมนะ รอจังหวะให้ดาบม่วงตัวที่สองเหยียบเส้นนะครับ แล้วก็กด skill น้องชอนะครับ เลนด้านบนเนี่ยจะมีแมงมุมมาสองตัวนะ จริงๆแล้วถ้าค่า ดี พี พอสามารถลงกาเวลไปขัดจังหวะแมงมุมได้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่พอเนี่ยเราต้องเลี้ยงกิตาโน่นิดนึงในการกด skill ของ Performer นะครับ กิตาโน่เนี่ยพี่เอามาเพียงใช้ skill หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคือถ้าตายก็ไม่เป็นไรละ จังหวะนี้ด้านล่างก็จะมีดาบม่วงมาอีกสองตัวนะครับทำเหมือนเดิมนะรอจังหวะให้ดาบม่วงตัวที่สองเหยียบเส้นนะครับแล้วก็กด skill น้องชอนะครับ แมงมุมด้านบนถ้าโผล่มาแล้วกด skill กิตาโน่ได้เลยนะครับพี่กดช้าไปนะกิตาโน่ได้รับแรงระเบิดแล้วก็ตายนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ยัง damage พออยู่แต่ถ้าน้องสามารถเลี้ยงกิตาโน่เอาไว้ได้เนี่ยช่วงท้ายจะสบายกว่านี้นะครับคือพี่เป็นตัวอย่างนะว่ากดช้าไปนะครับรวมถึง skill ของ Performer พี่ก็กดช้าไปด้วยนะครับ <laughs> แต่ก็รอดนะด้านบนนี่ถือเป็น wave สุดท้ายแล้วนะครับลงกาเวลไปขัดคอพวกนักเวทสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้ามาเร็วเกินไปเนี่ยไม่ทันนะครับด้านล่างตอนนี้คือเสร็จงานละก็รื้อออกก็ได้นะครับตอนนี้ก็ถือว่าสุดท้ายแล้วนะครับถ้ามีตัวอะไรเหลือๆเนี่ยก็ลงไปช่วย SARIA ได้นะครับ ก็หวังว่านี่จะเป็นแนวทางที่พอให้น้องๆผ่านได้นะครับถึงตัวละครเราจะไม่เหมือนกันก็จริงนะแต่เชื่อว่าน้องๆเนี่ยต้องมีตัวละครที่สูงกว่าพี่นะครับแล้วก็ตัวละครหกดาวเนี่ยถ้ามีใส่เลยนะ ถ้ามีซีกใส่ซีกถ้ามีป๋าใส่ป๋านะครับคือตัวละครที่พี่ใช้นี่คือมันจะมี สามสี่ ดาวซะเยอะนะวันนี้ก็มีห้าดาวโผล่มาทั้งสองตัวเนี่ยมีซีมานะครับแล้วก็มี SARIA <laughs> แต่นี่ถือว่ากดต่ำเท่าที่พี่จะพอทำได้แล้วนะเอาละเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ด่าน OF-EX หก ต่อนะครับ น่าจะ <laughs> ไม่รู้จะมาวันนี้หรือเปล่านะถ้าไม่ไหวพี่อาจจะไม่มาก็ได้นะครับเอาละเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ